สำหรับในการทดลองที่ 4 เราก็จะเปลี่ยนมาใช้การสั่ง Pneumatic ด้วยไฟฟ้าแทน สังเกตก็คือตัววาล์วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นวาล์ว 5/2 ซึ่งเป็นวาล์วที่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้กับกระบอกสูบ 2 ทาง แล้วก็การสั่งงานก็จะผ่านนะครับตัว solenoid ตัวนี้นะครับที่จะมาดันภายในของวาล์วเนี่ยให้เปลี่ยนสถานะนะครับขึ้นมา ไฟเราใช้ 24 โวลต์นะครับเป็นของ Bosch แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสปริง เพราะนั้นถ้ายังไม่มีการสั่งวาล์วนะครับ สภาวะนะครับของระบบก็จะเป็นตามรูปนี้เลย เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลมไหลเข้ามานะครับ ออกด้านนี้นะครับ มันจะเป็นหมายเลข 2 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หมายเลข 2 ก็ปื๊ดลมก็จะดันกระบอกสูบให้ไหลเข้านะครับ พอกระบอกสูบเคลื่อนที่เข้ามานะครับ ลมที่มีอยู่ในกระเปาะเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็จะไหลปื๊ดแล้วก็ระบายออกนะครับ ตรงรูนี้ ทีนี้ถ้าเรามีการสั่งวาล์วสถานะก็จะกลายเป็นสภาวะทางด้านซ้ายตัวเนี้ยมาแทนที่ เพราะนั้นลมก็จะไหลออกมาทางนี้ก็คือผ่านเส้นนี้เข้าไป แล้วก็ไปดันก้านสูบให้นะครับเคลื่อนที่ออกมา ส่วนลมที่อยู่ในกระบอกสูบเดิมก็จะถูกขับออกนะครับ แล้วก็ระบายตรงนี้ เดี๋ยวในโปรแกรมเราก็จะเห็นตรงนี้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งการสั่งนะครับไฟ 24 โวลต์เรามี supply ก็จะสั่งผ่านสวิตช์ ซึ่งในการทดลองที่ 1 เนี่ยเราก็จะใช้การทดลองที่ 4 เนี่ยเราก็จะใช้เป็น push button ธรรมดา เพราะนั้นนะครับ กระบอกสูบของเรานะครับ เราใช้กระบอกสูบ 2 ทาง วาล์วนะครับเป็น 5/2 เราก็เลือก 5/2 ตรวจสอบนะครับตรงหรือเปล่า ก็โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ตรงไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เราก็มาใส่ว่าการ control ของเรานะครับ ตรงนี้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็คือ Pneumatic electrically นะครับ จากเดิมเป็น manual เนาะมันไม่มีนะครับ เพราะนั้นก็เลือกให้ถูกหมวด อีกด้านหนึ่งก็เป็นสปริง เพราะนั้นเราก็ได้รูปแล้วนะครับ การต่อวงจรเนี่ยเดี๋ยวเราจะวาดในส่วนของ part ไฟฟ้าแยกต่างหาก เพราะนั้นเดิมๆเราแค่ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็หมายเลข 5 กับหมายเลข 3 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราต่อเป็นในส่วนของตัว release ไว้ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อตามรูปเลยครับ มีเครื่องมือวัดก็คือ measurement 2ด้าน ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นมีเครื่องมือดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ให้เป็นประโยชน์ โอเคนะครับ แล้วเรามีลมเข้ามานะครับ ย้อนกลับไปที่ตัว คอมเพรสเซอร์ ไหลเข้ามา เพราะฉะนั้น part ไฟฟ้า นะครับ ระบบของเรามีแค่นี้ แต่ว่าถ้าเรากด play ละ นะครับ นะครับ เราจะยังนะครับ การสั่งวาล์วก็จะเป็นใช้มือสั่งอย่างนี้ มันไม่ใช่ใช่ไหม เพราะตรงนี้มันเป็นไฟฟ้า แต่ว่าการทำงานก็คือเนี่ย ก็คือเรา การใช้ไฟฟ้าก็คือการแทน มือกดของเราแค่นั้นเอง แค่ว่าเรากดผ่านระบบไฟฟ้า แต่ว่าดูการทำงานก็คือมันเป็นวาล์ว 5/2 เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆก็คือเราเป็นไฟฟ้า ซึ่งเราก็จะนะครับ จริงๆแล้วลูกเล่นของไฟฟ้าก็คือจะใช้คู่กับเซ็นเซอร์ จะใช้คู่กับตัวหน่วงเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากใช้มือกดตัวนี้มันดูเป็นแมนนวลใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมาสร้างในส่วนของ part ไฟฟ้าตรงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเรา double click เข้าไป นะครับ มันจะมีการกำหนดตัวเนี้ย เป็น solenoid นะครับ ก็คือเป็น output ตรงนี้ ที่เราจะจ่ายไฟเข้าไป ไฟเข้าไปนะครับ ก็คือไฟ 24 โวลต์ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งชื่อตรงนี้นะครับ เป็น solenoid valve นะครับ ที่เราจะ control ผ่านระบบไฟฟ้า เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น Y1 ทำไมมีจุดตรงนี้ด้วย ผมไม่เข้าใจ โอเค ทีนี้เราก็จะมาสร้างนะครับในส่วนของ part ไฟฟ้า ซึ่งเราก็จะจ่ายไฟเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ตรง solenoid ตรงนี้เราแทนด้วย Y1 อันนี้เราต้องรื้อความรู้ในเรื่องของระบบ Magnetic นิดนึง หรือว่าระบบ PLC ก็ได้ นะครับ เพราะว่าวงจรไฟฟ้าของเราเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ Magnetic แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของ Ladder เห็นไหมนะครับ มันมี Ladder แล้วเราลอง Ladder ก่อนก็ได้ นะครับ จะดูง่ายดี นะครับ เพราะนั้นเรามีแหล่งจ่าย 24 โวลต์ เราต่อผ่านสวิตช์เป็นสวิตช์ normal open นะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อก็ได้ เพราะมีสวิตช์อยู่ตัวเดียว แล้วก็ไฟนะครับ 24 โวลต์ก็จะวิ่งไปที่ตัว solenoid เพราะนั้น solenoid valve ของเราก็คือตัวนี้ ดูไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูนะครับ กดย้อนดู เพราะนั้นจาก 24 ผ่านสวิตช์ย้อนกลับมาที่ นะครับ 0 โวลต์ก็คือ นะครับตัว reference ของเรา ตัว earth ของเรา เพราะนั้นเราก็ได้ระบบง่ายๆตัวนี้เข้ามา เพราะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมีการแมทว่าตัวนี้คือตัว solenoid valve แล้วมันคือตัวไหนล่ะ นะครับ เราก็ตั้งชื่อให้เหมือนกับ solenoid valve ที่เราใช้ นะครับอันนี้มันขึ้น help ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันก็คือเราจ่ายไฟ 24 โวลต์เข้า solenoid valve ตัวนี้ เมื่อกี้มีเหมือนกับจุดต่อเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาออกไง เพราะฉะนั้นเรากดไฟตรงนี้ ครบลูปวงจรก็คือจะมีไฟ 24 โวลต์นะครับเข้ามาที่ solenoid valve Y1 นะครับมันก็จะไปดัน กระบอกสูบให้เปลี่ยนสถานะ พอมันเปลี่ยนสถานะลมก็จะไหลเข้านะครับแล้วก็ดันกระบอกสูบออกมา อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับงานที่เราดันเนาะอาจจะเป็นการเปิดอะไรสักอย่าง นะครับ หรือว่าดันเพื่อที่จะกดอะไรสักอย่าง ทีนี้ นะครับสวิตช์ตัวนี้มันมีทั้งที่เป็น normal close แล้วก็ normal open ผมลบได้ไหม ตรงนี้ เอาออกยังไงแฮะ โอเค ช่างมันนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนจาก normal open เป็น normal close normal close ก็ตัวนี้สัญลักษณ์นะครับ กลับไปดู PowerPoint กลับไปดูสไลด์นะครับที่พูดก่อนนะครับ เพราะนั้นตัวนี้นะครับเป็นสภาวะที่ปกติปิด เพราะนั้นไฟก็จะจ่ายมาเลย เพราะนั้นนะครับตัวโซลินอยด์ตัวนี้ก็จะถูกสั่งไว้ จนกว่าเราจะกดสวิตช์ นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ จากสภาวะที่เราได้ก็คือเราไม่ทันกดสวิตช์เนี่ยเรายังไม่ได้กดสวิตช์เนี่ย นะครับ ตัว กระบอกสูบของเราเนี่ยก้านของมันเนี่ยเปิดออก เพราะนั้นก็จะเหมาะกับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาปิดไซโลหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเวลาเราสั่งเนี่ย มันก็จะหดเข้ามา ของมันก็จะเทออกมานะครับอันนี้เราก็ปิดไว้นะครับ อันนี้เราก็เปิด เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่สภาวะตรงนี้การทำงานตรงนี้ตรงกันข้าม เพราะนั้นก็ยังมีลูกเล่นที่เป็นแอปพลิเคชัน ค่อนข้างเยอะ นะครับ พอเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องยุ่งกับตัว Pneumatic มาก เรามาเปลี่ยนที่ทางฝั่งไฟฟ้าแทน ทีนี้ถ้าเราไม่อยากวาดเป็นในลักษณะ ladder นะครับ ผมลบไปเลย จะได้ไม่สับสน ผมวาดเป็นลักษณะของตัววงจร magnetic เพราะนั้นเราก็จะมีไฟ นะครับเดี๋ยวผมใช้เป็นไฟ 24 โวลต์ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ 24 โวลต์ 2 อัน นะครับ ที่มี 2 อันไม่ใช่อะไรครับ จะได้ขีดเส้นได้ แล้วก็มี 0 โวลต์ 2 อัน ทีนี้ นะครับ มันก็จะมีสวิตช์ นะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเป็น normal open หรือว่า normal close ผมเลือกเป็น normal open นะครับ แล้วก็จากสวิตช์ไฟ 24 โวลต์ก็จะมาเข้านะครับ ตรงส่วนของตัว โซลินอยด์ของเรา โซลินอยด์ของเราอยู่ไหนนะ ตัวนี้ครับ โซลินอยด์ ทำนองเดียวกัน ทำนองเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะกำหนดเป็นว่าเป็น solenoid valve ตัวไหน เพราะฉะนั้นเรากดตรงนี้ ก็จะทำงาน เพราะนั้นมันก็จะแยก part pneumatic กับ part ไฟฟ้า มันก็จะลดความสับสนขึ้น นะครับ ก็จะช่วยให้เราสับสนน้อยลง ขึ้นมา โอเค ถ้าเราอยากจะใส่หลอดไฟ นะครับ ถ้าเราอยากจะใส่หลอดไฟ เพราะนั้นตรงนี้ นะครับ เป็นการแสดงสถานะ มันก็จะเพิ่มความซับซ้อนขึ้น ตรงนี้ก็คือเป็น part magnetic เลยที่เราเคยเรียนนะครับ เพราะนั้นเราก็นะครับอาจจะมีรีเลย์สักตัวหนึ่ง เราตั้งรีเลย์ตัวนี้ว่าเป็น K1 นะครับเพราะนั้น K1 นะครับ เราก็จะมีสวิตช์ ตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้ก็นะครับถ้า K1 นะครับยังไม่ on ตัวนี้ก็ยังไม่ on แต่ว่าถ้าตัว1 off เมื่อไหร่ตัวนี้ก็จะ close ด้วย เพราะนั้นตรงนี้เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น K1 ก็คือเป็นตัวรีเลย์นั่นแหละ แล้วเรามีนะครับในส่วนของหลอดไฟ หลอดไฟเราไปขโมยมาจากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่มีหลอดไฟแล้ว กลัวมันใช้ด้วยกันไม่ได้ ไม่เป็นไร ลองดู นะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันนะครับ นอกจากไฟแสดงแล้วด้วยเนี่ยเราก็ยังมาสั่งนะครับในส่วนของตัว Solenoid Valve นะครับในระบบ Pneumatic ด้วยเพราะนั้นเมื่อเรากดตรงนี้นะครับ ตัวรีเลย์ตัวนี้ก็จะไปสั่งให้นะครับ ตัวหลอดไฟ on นะครับ ถ้าตัวนี้ on แล้วก็ถ้าตัวนี้ on ก็จะไปสั่งให้ตัว solenoid valve เปลี่ยนสถานะทำงานขึ้นมาเพราะนั้นเราลองดูก็คือกดตรงนี้นะครับหลอดไฟ on นะครับ เพราะว่าเราโค้ดตรงนี้พอตรงนี้ทำงานปุ๊บ ตรงนี้ก็โค้ดก็นะครับ เปลี่ยนสถานะว่าง่ายๆ จากเปิดอยู่ก็จะปิด อันนี้ก็จะปิดแล้วก็นะครับมาสั่งในส่วนของตัว solenoid ตัวนี้นะครับให้ทำงาน ตรงนี้ก็จะนะครับโชว์ว่าตรงส่วนของรีเลย์เนี่ยใช้ control อะไรก็คือ control ตัววาล์ว 3/2 ตรงนี้ขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นนะครับของการใช้นะครับในส่วนของระบบไฟฟ้าเข้ามา เดี๋ยวเราจบในส่วนของการทดลองที่ 4 เท่านี้นะครับ เดี๋ยวการทดลองที่ 5 เนี่ยเราก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของตัว delay นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว proximity switch เข้าไปโอเคครับ ครับ